สวัสดีครับ วันนี้มีสินค้าตัวใหม่ล่าสุดเลยนะครับ ก็คือตัวนี้ Sabye-D ไฟเบอร์นะครับ ก็ตรงตัวเลยเป็นไฟเบอร์ที่ เป็นดีท็อกช่วยล้างลำไส้นะครับ อะไรที่ตกค้างอยู่ภายในลำไส้เราเนี่ย มันก็ทำให้ขับถ่ายออกมาหลังจากที่ทานไปประมาณสัก แปดถึงสิบ ชั่วโมง ก็เดี๋ยวมาลองดูกันว่าได้สินค้ามาทดลองหนึ่งซองหน้าตาเป็นแบบนี้ ซองสีเขียวๆนะครับ ก็มาลองดูกัน จริงๆผมเป็นคนที่ชอบทานพวกนี้มากเลยนะ เพราะว่าอย่างแรกก่อนเราพอเราเป็นคนที่กินผักไม่เก่งอ่ะ เราก็เลยต้อง ใช้ตัวพวกนี้เป็นตัวช่วยในเรื่องของการขับถ่ายให้มันขับถ่ายทุกวันนะครับ ก็พอเทมาปุ๊บ อืมกลิ่นหอม รู้เลยว่ารสเปรี้ยวนำแน่นอนนะครับ เป็นแบบนี้ แล้วก็ ผสมกับน้ำเปล่าอะไรก็ได้ น้ำเย็นน้ำอุณหภูมิห้องได้ปกตินะครับ ก็ชงดื่มก่อนนอนวันละแก้วก็พอนะครับ อืมอร่อย จริงๆแล้วเนี่ย ใครที่ไม่ขับถ่ายทุกวันเนี่ย ผิวมันจะแบบ ผิวมันจะหมองนะครับ ถ้าแบบไม่พอไม่ขับถ่ายทุกวันเนี่ย มันจะมีของเสียสะสมในร่างกายนานๆ ทำให้ผิวไม่ดีหมองคล้ำอาจจะเป็น มีปัญหาเรื่อง เวลาผายลมนะ เหมือนเป็นลมผ่านอุจจาระออกมา <laughs> มันก็จะมีกลิ่นออกมานะครับ เพราะเรามีของเสียตกค้างในร่างกายเยอะ เพราะฉะนั้นเนี่ย ไปลองมาหาทานดูนะครับ อร่อย Sabye-D ไฟเบอร์ หาซื้อได้ละนะครับ ถามจากคนที่ส่งคลิปให้คุณก็ได้ รสชาติดีนะครับ